ชมพู่ทันสิตาประกาศข่าวดีท้องลูกคนที่2ได้เกือบ7เดือนคลอด 19 สิงหานี้ ก็ว่าทำไมช่วงนี้พิธีกรเซเลบตกมันบันเทิงชมพู่ทันสิตา สุวัชราธนากิจหรือที่รู้จักกันดีว่าชมพู่ ก่อนบ่ายถึงดูสวยออร่าอวบอิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกครั้งทั้งที่หุ่นหลังคลอดเพิ่งกลับมาเป๊ะไม่นานที่แท้เจ้าตัวกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่2อยู่นั่นเองหลังลูกชายคนแรกน้องทาราอายุได้1ขวบกว่าแล้วล่าสุดวันนี้ 24 พฤษภาคม 2564 ชมพู่ควงสามีบอยวัชรพงศ์ได้ออกมาประกาศเรื่องราวสุดน่ายินดีในรายการคุยแซ่บโชว์ว่าตนกำลังตั้งท้องลูกคนที่2แล้วบอกว่าท้องคนที่2ย่างเข้าเดือนที่7แล้วเตรียมคลอด 19 สิงหาคม 2564 นี้ซึ่งพอย้อนไป7เดือนก่อนเราบ้าบอกับการออกกำลังกายมากเราไม่ได้สังเกตประจำเดือนก็มามาหยุดๆแต่พอสังเกตเท่านั้นขึ้น2ขีดเลย นับวันกันไปมากะว่า2เดือนจะไปหาหมอ ซึ่งพอมาหาหมอเขาก็บอกว่านี่4เดือนแล้วเห็นอวัยวะเพศแล้ว คือเราไม่ได้มีอาการอะไรเลยไม่แพ้อะไรเลยตอนแรกตั้งใจจะบอกข่าวดีแต่ก็ติดกักตัวเลยไม่ได้เปิดเผยใครแต่ผู้ใหญ่ที่สนิทก็รู้เพราะสังเกตตัวเราครอบครัวเราทั้งสองฝ่ายรู้ แต่ทุกคนไม่พูดรอเราพูดท้องนี้สามีดูแลดีทำกับข้าวให้เราตลอดท้องนี้ฝันว่าไปเดินทะเลแล้วทะเลแห้งช่วงที่แห้งก็มีทองผุดขึ้นมาเราก็โกยทองกลับบ้านแล้วเขาก็ว่ากันว่าเป็นฝันดีพอไปเล่าให้ใครฟังคนนั้นก็ทักว่าท้องหรือเปล่าฝันแบบนี้เขา